เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์แอดเจดาวเทียมหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับผม เจดาวเทียมนะครับ วันนี้เจมีเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ โอ้โห หลายท่านอาจจะสงสัยแล้วนะครับว่ามีอะไรที่แปลกไปหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาส่องเหรียญหมุนเงินหมุนทองกันนะครับ ว่าถ้าพระที่โดนตัดห่วงแบบนี้นะครับ เรายังดูแท้เก๊ได้อยู่ไหมนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเหรียญหมุนเงินหมุนทองเนี่ยเป็นเหรียญที่ ดูไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าจะเป็นลักษณะของโค้ดตอกนะครับ แล้วก็จะมีการจานนะครับที่บริเวณเหรียญทั้งสามด้านนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ โดยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีการจานเพียงท่านเดียวนะครับ คือพระอาจารย์จ่อยนะครับอ่ะ เหรียญลักษณะนะครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทองเนี่ยสร้างเพียงห้าร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ทองคำเนี่ยจะตามจำนวนสร้าง แล้วก็ทองแดงเนี่ย หนึ่งหมื่น เหรียญนั่นเองนะครับ เราดูได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระแสขององค์พระก่อนนะครับ โดยเหรียญหมุนเงินหมุนทองที่เป็นเนื้อเงินเนี่ย เราดูกระแสก่อนนะครับ กระแสของเนื้อเงินที่วิ่งเนี่ย เห็นไหมเหรียญนะครับ โลหะที่วิ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของเส้นขนแบบนี้นะครับ เนื้อโลหะที่เป็นเนื้อเงินขององค์เนี่ย เราดูลักษณะของเส้นขนที่วิ่งออกมาแบบเนี้ย ชัดเจนนะครับ เราดูความคมของหน้าตาหลวงปู่ก่อนเลยนะครับ เนี่ย หน้าตาบริเวณใบหน้าหลวงปู่นะครับ ดูองค์นี้นี่คุณดูจมูกนะครับ จมูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยมากสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่โดนตัดห่วงนี่ผมบอกเลยนะครับ องค์นี้เนี่ยต้องหลักแสน หลักแสนอัพอัพเลยนะครับ แล้วคุณดูครับ ตรงบริเวณที่คำว่ามีหลวงพ่อหมุนอย่างเงี้ยครับ จะมีเส้นขนแมวนะครับ วิ่งที่เป็นบริเวณนี้เนี่ย เห็นไหม ชัดๆ คมๆนะครับ ผมบอกเลยว่าพระรุ่นนี้เนี่ยคุณต้องดูความคมนะครับ คมๆเท่านั้น รุ่นนี้มีเกนะครับ แต่ก็ ยังเคยเห็นเป็นลักษณะเหรียญที่บวมอยู่นะที่เป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ดูลักษณะจำโค้ดนะครับ หมุนเงินหมุนทองเนี่ย โค้ดตัวนี้นะครับ พยายามจดจำนะครับ เห็นไหม มันจะลักษณะคล้ายๆเป็ดนะครับ คุณก็จดจำบริเวณที่เป็นเนื้อให้ดีนะครับ แต่ว่ากระแสของเงินเนี่ย จดจำง่ายนะครับ รอยจานนะครับ พยายามจดจำรอยจานนะครับ เหรียญจะต้องเป็นการจานมือนะครับ เห็นไหม จานลายมือจะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือคุณลองเปิดเปรียบเทียบที่เป็นในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับ ถ้าเหรียญแท้ๆเนี่ยจะมีการจานมือที่ค่อนข้างสวยงามชัดเจนนะครับ เนี่ยโหดูจมูกครับ องค์นี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะครับ บอกว่าได้มาจากวัดแล้วก็ นำไปเลี่ยมนะครับกับช่างนะครับ โดย เหมือนทองนะครับที่นำไปเลี่ยมด้วยเนี่ย มันอาจจะมีลักษณะเล็กกว่าบริเวณที่เป็นห่วงเหรียญนิดนึงอะฮะ ตอนแรกผมก็ไม่ทราบนะ เพราะผมขอแก่เนี่ย โอ้โห ห่วงเหรียญโดนตัดนะครับ โอ้โห เสียใจมากนะครับ เสียใจมากๆนะครับ ตอนนั้นก็โอ้โห ตกใจกันทั้งเจ้าของพระทั้งผมเองเลยนะครับ แต่ว่าเหรียญสวยนะครับ ก็เลยขอเช่ามานะครับ ราคาก็ค่อนข้างหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หายไปเป็นครึ่งๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีหูเหรียญเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเช่าตามความพอใจของคนโดยเฉพาะเลยนะครับนะ เรามาดูด้านหลังนะครับ กระแสเงินเห็นไหม ยังวิ่งเหมือนเดิมนะครับ กระแสเงินที่วิ่งเนี่ยคุณจดจำหน่อยเห็นไหม จะเป็นเส้นๆขนแบบนี้นะครับ และจะมีเส้นขน แมวนะครับ วิ่งเนี่ยตามขอบเหรียญอย่างเงี้ย เสมอนะครับ เสมอนะครับ เนื้อเงินเนี่ยจะติดง่ายเพราะว่าโลหะจะค่อนข้างอ่อนนะครับ กว่าเนื้อทองแดงหรือว่าไม่มีการลมเนี่ยก็เลยทำให้หลายๆส่วนเนี่ย ติดง่ายกว่านะครับ เนี่ยอันนี้คือเดิมๆนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับ ผมส่องให้เห็นความคมนะ ความคมของพระเนี่ย หลายๆจุดนะครับ เห็นปะ ถ้าปั๊มแล้วนะครับ อาจจะออกลักษณะ เงินนะครับ เวลาโดนอากาศเนี่ย ดำบ้างรุ้งบ้างนะครับ ก็คือความคลาสสิกนะครับ บางคนชอบรุ้ง บางคนชอบผิวดำๆ บางคนชอบผิวสะอาดนะครับ มันอยู่ที่การเก็บรักษานะครับ หลายๆอย่างเลยนะ แล้วเรามาดูในส่วนของขอบตัดกันบ้างนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ขอบตัด จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ตรงมาแล้วก็ขาดปลายนะฮะ เห็นไหม อย่างเงี้ย ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆเลย เนี่ย ตรงมาปุ๊บขาดปลาย ตรงมาปุ๊บขาดปลายอย่างเงี้ย เห็นไหม จดจำนะครับ ลักษณะนี้ไว้ นะครับ ก็ยังดูได้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเหรียญนี้นี่สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูจมูกอีกครั้งนะครับ โอ้โห คุณดูนะ คุณดูนะครับ จมูกคุณดูนะครับ เจ้าของบอกว่าได้มาจากวัดเนี่ยเลี่ยมเลยนะฮะ คุณดูดิ โอ้โห มันแชมป์แล้วนะครับ จริงๆเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่ ถ้าไม่ตัด ไม่ติดเรื่องตัดห่วงนี่ผมบอกเลยนะครับ องค์นี้เนี่ย โอ้โห หลักแสนกว่าๆเอาไม่อยู่นะครับ ถือว่าเป็นพระสวยองค์นะครับ ที่ผมได้เคยครอบครองนะครับ เห็นไหม เส้นจุดต่างๆ ขนต่างๆ มันจะคมมากๆเลยนะครับ คมมากๆแล้วกันคุณดูอะ ลักษณะตามคอตามซอกต่างๆนะครับ ประคำทุกเม็ดเห็นไหม เนี่ย ส่องผิวพระนะครับ พยายามดูให้ละเอียดนะครับ ถ้าทุกอย่างเนี่ยเข้า อีลอบนะครับ ตัวหนังสือ คมๆอย่างนี้นะครับ เป็นแท่งเทียนนะครับ ไม่บี้ไม่แบนนะฮะ เนี่ยแค่นี้ดูแท้แล้วครับ หมุนเงินเนื้อเงินเนี่ยดูไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นพระแท้นะครับ อ่ะ สำหรับท่านใดนะครับที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ เจยินดีรับเช่าให้ราคาสูงนะครับ ที่ท่านพึงพอใจนะครับ เปิดราคามาได้เลยนะครับ เท่าไหร่เท่ากันไหวไม่ไหวยังไงนะครับ พระหลักแสนเนี่ย ยินดีรับเช่าถึงที่อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยดูฟรีนะครับ แต่ขอแค่ท่านที่มาใหม่เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะครับ จะเป็นบุญคุณนะครับ <laughs> จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งอย่างสูงนะครับ ที่ทำให้เจมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ไลน์ แอท เจดาวเทียมนะครับ รับเช่าพระหลวงปู่หมุนให้ราคาสูงนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ